อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มี
คุณพยาบาลครับ ขอโทษนะครับ คือเห็นเห็นน้องสาวผมไหมครับ คนที่เมื่อเช้าผมพามาตรวจ ดี เอ็น เอ เด็กอะครับ
อ๋อค่ะ วันนี้มีพวกคุณรายเดียวนะคะที่มาตรวจ แต่เอ๊ะน้องสาวคุณอายุครรภ์ไม่ถึงนี่คะตรวจไม่ได้ค่ะ
ครับ แต่ผมกลัวว่าเขาจะมาแอบทำแท้งอะครับ
ใจเย็นๆก่อนค่ะ ที่เนี่ยไม่รับทำแท้งให้เด็กมั่วหรอกค่ะ
เฮ้ย มึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นนะฮะ กูไม่ปล่อยนางอสรพิษอย่างมึงให้ไปไหนได้หรอก วันนี้ มึงกับลูกเนี่ยแต่ตายคามือกูแน่ๆ
แล้วพี่พันธุอย่าทำอะไรหนูเลยหนูขอร้องหนูขอร้องหนูยังไม่ได้บอกอะไรพี่ชินภัทรเลยนะ หนูจะไม่บอกใครด้วยหนูสัญญา อย่าฆ่าหนูเลยนะ
ขนาดไอชินภัทรกับยายลำพาเนี่ย เลี้ยงมึงมาตั้งแต่เด็ก มึงยังหักหลังพวกมันได้เลย มันทำภาษาอะไรกับกู กูไม่เชื่อมึงหรอก
ขอร้องอะ ค่ะพี่คะหนูเนี่ยนะ คนทั้งโรงพยาบาลเขาก็จะได้ยินเสียงปืนอ่ะ พี่หนีไม่รอดหรอก พี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะหนูขอร้อง
ก็ลองดูแล้วกัน ว่ากูจะหนีรอดไหม เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เด็กมากเลยใช่ไหมฮะ
น้องนุช เฮ้ย พัดริตาตกใจหมดเลยอะ พัดมาได้ไงคะ
เอ้าพัดก็มาตามหาริตาสิเห็นริตาหายไปอ่ะแล้วริตาทำไมมาอยู่ตรงนี้เจอคนอื่นแล้วหรือยัง
ริตาไม่รู้เหมือนกันน่ะเมื่อกี้ริตาเดินตามน้องนุชน้องนุชหนีใครก็ไม่รู้อะค่ะ
นุชรี ที่เป็นแม่เด็กเหรอ มันชักแปลกๆนะ เรารีบตามเข้าไปเถอะ
ไปค่ะ
เฮ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยไอ้วะไอ้ ไอ้ รุจิลี
รุจิลี
น้องนุช น้องนุชคะน้องนุช น้องนุช คุณชินภัทร
อริตา
คุณหมอคะ เด็กในท้องเป็นยังไงบ้างคะ
ผมเสียใจด้วยนะครับ เราเสียเด็กไปแล้วครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
คนใจดำอำมหิต คุณนี่มันแรงกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีกไอ้คนชั่วไอ้คนเลว
อลิตาอลิตา เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยฮะ
คุณผลักลูกหนูตกบันได คุณฆ่าได้แม้แต่ลูกตัวเอง คุณคิดว่าวิธีชั่วๆแบบนี้จะทำให้ฉันกลับมาหาคุณได้งั้นเหรอ คุณนี่มันเลวเกินไปจริงๆเข้าใจไหมว่าเด็กไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ
อลิตา
เด็กไม่ได้ผิดอะไรคุณไม่ยอมแม้แต่จะให้โอกาสมา
อลิตาฟังฉันก่อนอลิตา ฟังฉันก่อน ไม่จริงอลิตาฉันไม่ทำอะไร
ไม่ต้องมาโกหก ฉันไม่มีวันเชื่อคนอย่างคุณอีกแล้ว เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ คนอย่างคุณนี่มันทำได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม ไอ้คนต่ำช้าไอ้คนไม่มีหัวใจ
อลิตาอลิตา
พอ พอทีเถอะ เลิกยุ่งกับริตาสักที เรื่องของคุณกับริตามันจบลงแล้ว
ยุ่งอะไรด้วยฮะ
อย่าลูกอย่า ชินภัทรไม่ลูก อริตากำลังโกรธอยู่นะลูก คุยไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก สงบสติอารมณ์นะนะแม่ว่าชินภัทรน่ะใจเย็นก่อนเถอะนะลูก
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใช้ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ
ริตารักเขาใช่ไหม
ริตาผิดเอง ริตาไม่น่าไปรักคนเลวๆแบบนั้นเลย แต่ริตารักเขาไปแล้วอะ ริตารักเขาไปแล้วอะ
บางทีความรักมันอาจจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงง่ายๆ แต่เวลา จะช่วยให้เราดีขึ้น ความเสียใจจะไม่อยู่นานกับริตาหรอกนะ สักวัน ริตาจะต้องเข้มแข็งขึ้น เชื่อพัดสิ พัดจะอยู่ข้างริตาอย่างนี้ตลอดไป
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่